สวัสดีค่ะ อันดากุลธิรานะคะ รับบทเป็นก้อย อาชีพเป็นนักเรียนค่ะ character ก็เป็นสายไฟค่ะ ก็คือสู้สุดใจแล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็ต้องทำมันให้ได้ ต้องเอาชนะมันให้ได้ค่ะ
พ่ออาจจะแค่ช่วยคิดเรื่องที่ให้ป้าสร้อยมาขายตรงนี้ แต่เรื่องไลฟ์ทั้งหมดเนี่ยหนูเป็นคนคิดเอง แล้วหนูก็แค่คิดว่ามันไม่ได้ผิดกฎอะไรของโรงเรียนนี่คะ
ในเรื่องนะคะเราจะมีคุณป้าคนหนึ่งที่เราชอบไปอยู่กับแกมาก แล้วก็ชอบไปกินลูกชิ้นร้านแกมากๆค่ะ แล้วก็วันหนึ่งมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราอาจจะไม่ได้เจอป้าอีก เราก็เลยต้องทำทุกวิถีทางให้เรายังได้เจอป้าอยู่ แล้วก็ยังได้กิน ลูกชิ้นฝีมือของป้าอยู่ค่ะ
ยังนะจ๊ะซาสเปด
เข้า flashback เตรียมตัวเข้าเถอะ13นะจ๊ะ ลูกชิ้นเหลือลูกเดียว เตรียมเดินออกนะลูก And action ไม่ได้นะป้า อาจารย์จะทำอย่างนี้กับเราไม่ได้อะ
กินลูกชิ้นไปกี่ไม้
หนูไม่ได้กินเลยสักไม้นี่สองคนนี้
สองคนนี้กินลูกชิ้นไปกี่ไม้
หมด
โอ้โหนับไม่ถ้วนจะหมดแล้วน่ะ
น่าจะทั้งรถป้าแล้วนะคะ มันเป็นซีนแบบที่เราได้รู้ความจริงว่าเฮ้ยป้าสร้อยกำลังแบบจะลำบากอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็กำลังจะร่วมมือช่วยกันทำให้เราได้กินลูกชิ้นของป้าสร้อยต่อไป อ่ะอันนี้เป็นห้องของ
หนูรู้สึกว่าทุกๆคนไม่ว่าจะอยู่ใน part เล็กหรือว่าจะเป็นแบบ big part ของใครก็ตามอะไรเงี้ยมันสำคัญหมดเลยค่ะ เพราะว่า บางทีจุดเล็กๆ จุดเนี้ยมันก็อาจจะเป็นสิ่งยิ่งใหญ่สำหรับใครบางคน เพราะว่าทุกตัวละครหรือว่าทุกๆคนสำคัญสำหรับในชีวิตของทุกคนบนโลกนี้หมด 8 ยอดมนุษย์ธรรมดานะคะ ขอฝากละครเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็จะมีคำสอนแล้วก็มีหลาย ๆ แง่มุมนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ข้อคิดให้ทุกคนได้ติดตามค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ